Raptor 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 อุ้ยนี่ไงความเร็ว40อุ้ย95เฮ้ย ตัวขนาดไหนวะเดี๋ยวดูก่อน เอาแล้วครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมอยู่ใน map Swordburst 3นะครับผมและผมจะมา ทำสัตว์เลี้ยงนะครับผมมีสัตว์เลี้ยงแบบว่า แบบ ทำภารกิจนะครับผมนี่ ไอรางวัลนักฆ่านะครับผม นี่นะครับเราต้องไปตีประตูอันสีทองทองนะมันจะมี อะไรวะตัวอะไรอะ raptor เหรอมันเป็นตัว raptor นะ ตัวสองขา เนี่ยแล้วมัน ถ้าเรา เจ็บได้ประมาณกี่ ประมาณนี้เลยผมปลดล็อกมาที่ขุดแล้วนะครับผม ประมาณ300กว่านะมั้ง ตอนนี้ผมเจ็บได้มา200แล้วนะครับผม ปลดล็อกก็จะได้ นี่เลยนะครับผม raptor นะครับผม นี่ความเร็ว40นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นระดับตำนานนะครับผม โอ้โหอย่างเท่เลยนะแบบอีกอันนึงก็คือ เดี๋ยวผมไปให้ดูก่อน อีกอันนึงก็ เป็นแบบนี้เลยนะผม นี่ไอตัวนี้ที่ผมบอกว่ามันเป็นลูกออส <laughs> ลูกออสปอกคอสีฟ้านะครับผม นี่เลยนะครับผม มาเราก็มาคราฟตัวนี้ก่อนนะครับผม ไป อุ้ยโอ้โหความเร็ว โคตรกากเลยเดี๋ยวดูก่อน โอ้โหความเร็ว36โคตรกากเลย เดี๋ยวดูตัวก่อน ดูตัวว่ามันใหญ่ไหมนะครับผม เรามาดูตัว <laughs> ตัวเล็กน่ารักเลยนะครับผมลูกออสเนี่ยมันเป็นลูกออสนะครับผม มาเราก็จะมา ปลดล็อกไอสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับผมรางวัล นักฆ่านะครับผม มาเรามาปลดล็อกแล้วเอาสัตว์เลี้ยงกันดีกว่านะครับผมก่อนที่เราจะไปปลดล็อกนะครับผมฝากกดไลค์ให้ถึง10ไลค์ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจนะครับผม โอเคไปเราก็ปลดล็อกกันเลยนะครับผมผมก็ ไป ฟาร์มมาตั้งโดนตั้งนานเลยนะครับผม ทั้งวันนะ จนผมได้อันนี้มานะเป็นร้อยเลยเดี๋ยวผมให้ดู นี่ได้กรงเล็บมา200เลยนะครับผมนี่
Wow.
กรงเล็บ raptor มาเดี๋ยวมันเบิด ก่อนนะ ที่แรกมันเป็นไอตัวนี้นะครับผมนี่มันเป็น ตัวไอที่ผมใส่อยู่เนี่ยไอตัวนี้นะครับผม นี่ที่แรกมันเป็นตัวนี้นะแล้วมันก็สลับมาเป็น raptor นะ ผมเลยมาเอา raptor เลย raptor มันเท่ดูดี <laughs> ลิ้นพันอยากได้เกินไป มากดปลดล็อก ได้ตั๋วเสื้อกับเสื้อมาอีกอันนึง แล้วก็อะไรอีก ตั๋วอีก ตั๋วอีก อุ้ยนี่ไง raptor พอดีเลย เฮ้ย มาดีเราได้แล้วเลเวล10 raptor มาดู raptor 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 อุ้ยนี่ไงความเร็ว40อุ้ย95อุ้ย ตัวขนาดไหนวะเดี๋ยวดูก่อน โอ้โหอย่างเท่โอ้โหตัวอย่างใหญ่ <laughs> ตัวอย่างใหญ่ เย้เท่จัด มันตัวอะไรอ่ะถ้าผมพูดชื่อมันผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมอุ้ยอย่างเท่เลย เอ้ยอย่างเท่ ขี่ไดโนเสาร์ ผมเรียกมันว่าไดโนเสาร์ก็แล้วกันนะครับผม เย้อย่างเท่เลย งับงับเฮ้ยไม่มันไม่กลัวเลยอ่ะ กลัวอะไรว่าไม่กลัว ไดโนเสาร์ <laughs> อย่างที่เลยนะครับผมเซตนี้ก็เอามาจากนี้เหมือนกันนะครับผม เซตพวกดาบพวกเกราะนะครับผมไอ้พวกระดับสีทองก็มาจากนี้เลยนะครับผมนี่ ไปหาเอานะครับผมมันจะเป็นประตูสีทองนะ นี่ ไหนเนี่ย นะครับทั้งดาบทั้งเกราะนะครับผมเอามาจากนี้เลยนะ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันหาจากไหนนะอุ้ยขี่อวดเลยมา อวดทุกคนอ่ะที่วิ่งผ่าน เดี๋ยวผม พาหานะครับผม แวะเข้าถ้ำก่อน มันอยู่ไหนนะจะให้ดูว่ามันเป็นประตูแบบไหนมันเป็นประตูสีทองๆนะครับผม อุ้ย ตรงไหนเนาะ จะพาหาไปเลยไม่ต้องตัดนะครับผม วิ่งไปเลยนะครับผมอย่างที่ อุ้ยติดคือ ไม่มี ผมไม่เห็นนะ นี่ครับมันเป็นประตูแบบนี้แต่มันเป็นสีทองนะมันไม่ใช่สีม่วงนะมันเป็นสีทองทองอ่ะ มีคนฟาร์มไปหมดแล้วนะผม เดี๋ยวผมหาให้ดูก่อน มีคนตีไหม ประตูสีทอง นั่นก็ไม่ใช่มันเป็นประตูสีม่วง ประตูสีทองมันจะโดดเด่นกว่าใครๆเลยนะครับผม เดี๋ยวลองหาดูเผื่อมันเจอนะครับผม อยู่ไหนเนาะ ในนี้ก็ไม่มี โอ้เห็นแต่ประตูสีม่วงมันจะเป็นประตูสีทองนะครับผมให้เราไปกดแล้วก็ตีเลยนะครับผม แล้วมันจะมี raptor โผล่ออกมานะถ้ามันเป็นตัวอื่นก็มันก็เปลี่ยนภารกิจไปแล้วนะผมเปลี่ยนตัวนะครับผม ของผมมันเป็นไอตัวนี้นะครับผมเป็นไดโนเสาร์อย่างที่เลย เดี๋ยววางให้ดูก่อนเผื่อมันมีวิมีมาด้วยอี อย่างที่ นี่ไม่มี ไม่มีไม่มี ตรงนี้มีไหม เดี๋ยวดูก่อน ขี่ไปดูให้มันเบิดเลยนะผมเผื่อมันมี ไม่น่ามีนะ ก็ไม่เจอก็ประมาณนั้นเลยมันเป็นประตูแบบนี้แหละแต่มันเป็นสีทองนะ เนี่ยให้เรากดอย่างนี้นะ ให้เรากดแล้วเราก็รอในวงนะอย่าออกจากนอกวง เนี่ยมันจะมี raptor นะผมโผล่มานะแต่อันนี้มันไม่ใช่อ่ะมันโบราณอ่ะ นั่นไงเจอแล้วเจอแล้วนั่นไงนั่นไง เนี่ยครับมันเป็นประตูสีทองอย่างนี้เลยนะครับผม นี่อย่างนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวผมตีให้ดูด้วยนะครับผมนี่มันเป็นประตูสีทองอย่างนี้ เราลงเราไปกดนะครับผม ก็มีคนฟาร์มเยอะอยู่นะครับผม นี่ เนี่ยมันก็จะเป็น raptor อย่างนี้แล้วมันก็จะ drop เล็บมานะ เล็บระดับสีม่วง ให้เราเป็นแรกนะ เดี๋ยวตีให้มันตายไปก่อน โอ้ดูเล็บ drop โคตรเยอะ อุ้ยอุ้ยหลบไม่ทัน อุ้ยมีกวางด้วย โอเคเสร็จแล้วเรามาเจ็บเลยนะผมได้มัน1 2 3 4 5 6 7 8เฮ้ยได้มา8อันเลยอย่างเยอะ ที่มี11อันแล้ว11อันแล้วอุ้ยอย่างเยอะเลยบางครั้งก็ได้เยอะบางครั้งก็ได้น้อยนะครับผม ก็แล้วแต่บางครั้งนะครับผม บางครั้งเราเปิดแล้วมีคนมาแย่งด้วยนะครับผม มาคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเท่านี้นะครับผม เฮ้ยเดี๋ยว ก็ใครได้กรงเล็บแล้วก็มาแลกตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้เลยรางวัลนักฆ่านะครับผม นี่เลยอันนี้ผมก็แลกเบิดแล้วนะครับผม ได้ raptor มาด้วย ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ได้ไดโนเสาร์แหละเอ้า ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมไปละ